สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ ช่อง YouTube ช่องสำรองนะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็จบกันไปครับในส่วนของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานะครับ บุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็เอาชนะได้สามประตูต่อหนึ่งด้วยกัน มีเรื่องอะไรที่มาขอกันบ้างเหมือนเดิมครับห้าประเด็นหกประเด็นเจ็ดประเด็น หลังเกมนะครับ ซึ่งในเกมดังกล่าวเนี่ยนะครับ แมนยูเนี่ยมีการจัดทัพอย่างไรกันก่อนก่อนที่จะไปเรื่องของการทำประตูนะครับ แมนยูเนี่ยมีการ confirm เรื่องของ line-up ออกมาตามนี้ครับก็จะมีเดวิด เดคานะครับมีลินเดเลิฟมีโรนัลโดนะครับกลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งกลับมาลงสนามได้อีกครั้งครับมีเมสันกรีนวูดมีเฟร็ดมีบรูโน่มีวาราน ดัลโลอเล็กเตลิสอิลองกาแม็กโทมินีนะครับ ส่วนตัวสำรองเนี่ยมีทอมฮีตันเฮนเดอร์สันฟิลโจนแม็กควายมาต้ามาติดฟานเดอร์เบก มาซิยาวแรดฟอร์ดนะครับ ใส่รายชื่อผู้รักษาประตูมาสองราย เป็นตัวสำรองนะครับซึ่งมันมีเหตุผลครับเนื่องจากว่า ตัวที่ได้รับโอกาสจากเกมที่ผ่านมาอย่างคาวานี่ มีอาการบาดเจ็บนะครับเจดอนซานโชมีธุระส่วนตัวนะฮะเรื่องของทางด้านครอบครัวของเขานะครับนะก็เลยไม่พร้อมใช้งานนะครับทำให้นัดนี้เนี่ยไม่มีรายชื่อด้วย แล้วก็ลูกชอก็มีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับทั้งสามราย ไม่สามารถลงสนามได้ก็เหตุผลตามนี้นี่คือสิ่งที่ราล์ฟ รังนิกให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับนะชัดเจนกันดีนะทีนี้เรื่องของภาพรวมของการทำประตูแล้วก็เรื่องที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ยนะครับ ซึ่งครึ่งแรกเนี่ยนะครับหนักเลยนะครับ ทางเจ้าบ้านเนี่ยมีโอกาสหลายต่อหลายครั้งครับถ้าคมกว่านี้เราก็น่าจะโดนหลายเม็ดเหมือนกัน ต้องชมดาวิด เดคอาด้วยนะครับที่ช่วยเซฟเอาไว้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องของเกมรับเกมรุกการขึ้นเกมเนี่ยกองกลางตัวกลางอย่างเงี้ยนะครับมีปัญหาชัดเจนในช่วงครึ่งแรกนะครับนี่คือภาพรวมที่ผมสรุปมาแล้วกันแต่หลังจากที่มีอาการหนักช่วงครึ่งแรกครับแมนยูลงมาครึ่งหลังเนี่ยก็มีการแก้เกมอะไรเรียบร้อยเสร็จสรรพนะครับก็พอที่จะรับมือเกี่ยวกับเกมรุกของฝ่ายตรงข้ามได้บ้างนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราก็มาเกิดประตูกันเกิดขึ้นนะครับ ในส่วนของแอนโทนี อิลองกานาทีที่ห้าสิบห้าเนี่ยนะครับ ก็เป็นจังหวะการโยนออกบอลยาวของเฟร็ดนี่แหละเข้าไปในกรอบนะครับแล้วก็อีลองกาก็วิ่งไปนะครับแล้วก็มีโอกาสใช้โอกาสนั้นทำประตูทันทีนะครับนะนาทีที่ห้าสิบห้าเป็นประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นะครับออกบอลดีนะครับสำหรับ ทางเฟร็ดแล้วก็คนที่วิ่งทำทางมาเอาบอลก็คืออีลองกาเนี่ยก็วิ่งทำทางได้ดีด้วยนะครับ ประตูที่สองนะครับก็ขึ้นเกมได้ดีเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็มาจบที่เมสันกรีนวูดนะครับคนแอสซิสต์ก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดส ส่วนประตูที่สามเนี่ยนะครับก็เป็นการซัดโล่งๆของมาคารัสฟอร์ดนะครับบรูโน่แอสซิสต์ทั้งสองประตูนาทีที่หกสิบสองให้กรีนวูดแล้วก็เจ็ดสิบเจ็ดให้กับทางมาคารัสฟอร์ดนะครับแล้วก็เฟร็ดเนี่ยอีก หนึ่งแอสซิสต์ด้วยกันนะครับครึ่งหลังแมนยูดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ดูที่จะเล่นที่จะกลบ เบรนท์ฟอร์ดได้อย่างชัดเจนแต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยมันคนละแบบเลยครับทีมใหญ่เจอทีมเล็กแทนว่าทีมใหญ่จะกลบทีมเล็กใช่ไหมครับแต่ว่าครึ่งแรกทีมเล็กเนี่ยกลับไปว่ากลบทีมใหญ่อย่างชัดเจนแล้วก็มีโอกาสยิงหลายต่อหลายครั้งด้วยนะครับคือแมนยูแทบจะไม่มีโอกาสการยิงอ่ะ ขณะที่ครึ่งแรกเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสการยิงเกือบสิบครั้งอ่ะอันตรายมากแต่ลูกครับก็เข้ากรอบแล้วก็เป็นเรื่องยากของเดวิด เดกาด้วยนะครับส่วนแมนยูก็ คำเป้าไม่เจอนะครับปัญหาเยอะไปหมดเลยช่วงครึ่งแรกแต่ว่าครึ่งหลังอ่ะโอเคมีโอกาสนะครับ แล้วก็ส่วนทางเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมาได้ประตูในนาทีที่แปดสิบห้าครับจากอีวานโทนี่นะครับก็เป็นจังหวะคลุกคลิกนั่นแหละนะครับซึ่งแมนยูมักจะเสียประตูแบบนี้เป็นประจำนะครับก็เป็นประตูตีไข่แตกนะครับ เดวิด เดคาก็ไม่พอใจอย่างแรงครับที่นักเตะแนวรับของแมนยูมีสมาธิที่ไม่ดีพอในจังหวะนั้นนะครับนะซึ่งระบบการเล่นนะครับช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็ มาในระบบที่เราได้เห็นกันแหละนะอาจจะมองเป็น สี่ สาม ก็ได้ สี่ สอง สาม หนึ่ง ก็ได้นะครับมันก็ไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นระบบถนัด นะที่เราใช้มาจากเกมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ช่วงท้ายๆของเกมเนี่ยพอมีการเปลี่ยนแฮร์รี่แม็กไกวร์ลงมาเนี่ยก็เริ่มชัดเจนว่า ลาร์ส รังนิกเนี่ยไม่ประมาทละก็เอามายืนเป็นหลังสามนะครับน่าจะออกเป็นประมาณ สาม สี่ สาม ประมาณนั้นเนี่ยนะก็ทำให้แนวรับมันดูแน่นขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการเปิดโอกาสให้แฮร์รี่แม็กไกวร์กลับมาลงสนามได้อีกครั้งด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการป้องกันลูกกลางอากาศเอาแม็กไกวร์มานะครับนะก็ถือว่าเป็นการแก้เกมได้ระดับหนึ่งเลยดีระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็ไม่ประมาทนั่นแหละถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะว่ามีบทเรียนจาก เกมพบกับวิลล่านะครับที่นำไปก่อนสองเม็ดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ย มันก็โดนเป็นอีกสองเม็ด ผลออกมาจบเกมก็เสมอกันไป สองสอง นะครับก็ มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ประมาทนะครับ โอเคห้าประเด็นหลังเกมมีอะไรพูดถึงกันนะครับ เรื่องแรกนะครับก็แฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับ น่าจะต้องอดทนรอต่อไปนะครับดูเหมือนว่าทางราล์ฟ รังนิกเนี่ย จะชอบคู่ระหว่างราฟาเอลวารานกับลินเลิฟมากกว่านะครับทั้งทั้งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ หายจากอาการบาดเจ็บมาตั้งแต่เกมที่ผ่านมาแล้วนะครับ แต่ว่าเกมนั้นเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยเป็นเกมที่สองนะที่เจ้าตัวไม่ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ก็ต้องอดทนรอต่อไป แต่ก็ได้รับโอกาสในช่วงท้ายๆนะ ช่วงเหลือประมาณ ยี่สิบ นาทีอย่างที่ผมบอกกันไป ในการได้รับโอกาสลงสนามนะครับ ก็เป็นหลังสามนะฮะ เป็นช่วงที่แมนยูแก้เกมด้วย รับนี่แก้เกมด้วยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองที่พูดถึงกันก็แน่นอนครับ ต้องเป็นเดวิดเดคาอยู่แล้วนะครับ ช่วยทีมเอาไว้ครับ เหนื่อยเลยนะครับ เกมวันนี้เหนื่อยทุกเกมแหละ เดคาหน่วยเหนื่อยทุกเกมจริงๆนะครับ เซฟจังหวะสำคัญนะครับ เกือบที่จะเป็นประตู เซฟลูกยากด้วยขา โอ้โห แบบจังหวะช็อตนั้นเนี่ยสุดยอดเลยนะครับนะ หลายต่อหลายครั้งจริงๆนะครับ ก็เป็นอีกเกมที่มักจะมีการเคาะถึงเดวิดเดคาทุกครั้งนะครับ ว่าช่วยทีมได้หลายต่อหลายครั้งมากๆ เกมวันนี้ก็ต้องยกเครดิตให้เขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนประเด็นที่สามครับ ก็คือคริสเตียโนโรนัลโดกลับมาลงสนามได้แล้วนะครับ หลังจากหายไปในเกมพบกับวิลล่านะครับ เนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บนั่นแหละนะครับ แล้วก็กลับมาลงสนามได้อีกครั้ง ซึ่งแมตช์นี้อาจจะ ไม่ได้มีการทำประตูกันไป แต่ว่าก็มีส่วนร่วมในจังหวะที่มีการพักอกให้บรูโน่หลุดเข้าไป แล้วก็เป็นการแอสซิสต์ให้กับเมสันกรีนวูดนั่นแหละนะ แล้วก็อีกลูกหนึ่งที่เขามีลุ้นเรื่องของการทำประตูก็โหม่งย้อยๆนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยมันไปชนคานนะครับ เสียดายที่มันไม่เข้า แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับ ซึ่งก็ต้องเข้าใจด้วยว่าเจ้าตัวเนี่ย เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมา แล้วก็โดนเปลี่ยนตัวด้วยนะครับ แล้วเจ้าตัวก็มีอาการด้วยนะครับ อาการนั้นหมายถึงว่าอาการที่ไม่พอใจนั่งบ่นอยู่นั่นแหละ พึมพำพึมพำกับทีมงาน พึมพำพึมพำกับตัวเองนะครับ สุดท้ายก็มีช็อตที่ กล้องเนี่ยจับภาพไปแล้วก็เห็นราฟนิกนั่งคุยกับโรนัลโดอธิบายให้มันชัดเจนนะครับว่าเหตุผลเพราะอะไรอะไรอย่างไร ซึ่งผมมองว่าคือปกติเนี่ยโรนัลโดเนี่ยเขาจะแบบลงแบบ เก้าสิบ นาทีเต็มอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเกมวันนี้ก็ต้องเข้าใจว่า คือโรนัลโดเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับ คาวานี่เพิ่งเจ็บไปด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเนี่ยมันเหลือไม่ค่อยมาก เพราะฉะนั้นก็ต้องถนอมกันหน่อย อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของโปรแกรมที่มันอัดแน่นอยู่นะครับ มันยังมีอีกหลายโปรแกรมที่เราต้องลงเตะ เพราะฉะนั้นนั่นแหละครับ คือสิ่งสำคัญก็คือเซฟโรนัลโดไว้ก่อนดีกว่านะครับ เรื่องของการเปลี่ยนตัวผมว่าเห็นด้วยนะในการเปลี่ยนที่เซฟโรนัลโดไว้นะครับ เพราะว่าคาวานี่เพิ่งเจ็บไปนะครับ เราต้องเข้าใจในสิ่งนี้ด้วยนะครับ เจ็บซ้ำอีกแล้วนะสำหรับเรสันคาวานี่นะครับ ช่วงนี้เจ็บบ่อยเลยนะฮะ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับที่ต้องพูดถึงกันเลยก็คือแอนโทนีอิลองกาครับ ดาวรุ่งรายนี้ได้รับ ความไว้วางใจจากลาบันิกนะครับ เกมที่แล้วลงเล่นเป็นตัวจริง แล้วก็ถือว่าสร้างความประทับใจได้ในระดับหนึ่ง นัดนี้ได้รับโอกาสก่อนพวกพี่ๆด้วยนะครับแล้วก็ลงเล่นเป็นตัวจริงนะฮะอาจจะไม่ได้ถึงขีดสุดแต่ว่าต้องยกเครดิตเรื่องของการยิงประตูขึ้นนำให้กับเด็กคนนี้ด้วยนะครับก็พัฒนากันต่อไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนครับว่าถ้าเกิดพัฒนาต่อไปแบบเรื่อยๆแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเบียดผู้พี่ได้เลยนะครับนะก็ดูมีแววอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่ราล์ฟ รังนิกชอบด้วยนะมีการแบบให้สัมภาษณ์บ่อยครั้งกล่าวชมบ่อยครั้งด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเกมหน้าแน่นอนครับว่าตัวจริงต้องเป็นอีลองกาเหมือนเดิมอยู่แล้วนะครับในตำแหน่งตัวริมเส้นฝั่งซ้ายนะครับ ประเด็น ต่อมาประเด็นที่ห้าประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของมาร์คัส แรชฟอร์ดนะครับที่ ก็หลังจากที่เป็นตัวสำรองไปแล้วนะครับนะในเกมนัดนี้นะครับแต่ว่าพอลงมาเนี่ยก็เอาความมั่นใจมาหน่อยนะครับมีการแอสซิสต์จากบรูโน่บรูโน่เนี่ยก็มีการชะลอรอให้แรดฟอร์ดไปในจังหวะที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ถวายพานให้แล้วก็แรดฟอร์ดยิงไป แบบโล่งๆยิงซัดเข้าไปเต็มแรงแปเข้าไปเต็มแรงขนาดนั้นนะครับที่เราได้เห็นกันนั่นแหละก็เป็นประตูที่สวยด้วยนะครับยิงได้ดีนะก็ถือว่าเป็นประตูเรียกความมั่นใจแล้วกันนะครับหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็มีปัญหาการบาดเจ็บด้วยนะครับจากเกมที่ผ่านมาเนาะแล้วก็กลับมายิงประตูได้เรียกความมั่นใจได้นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวหลังเกมเดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปกันต่อนะครับส่วน มีการจัดเต็มพูดคุยกันแบบยาวๆเนี่ยเดี๋ยวมีการพูดคุยกันในเรื่องของหลังเกมผ่านยูไนเต็ดรูมแล้วกันเป็นการไลฟ์สดมันจะมีเวลาเยอะหน่อยนะครับแต่ว่า เรื่องของการอัดเป็นคลิปเนี่ยผมจะไม่ค่อยพูดอะไรมากมายขอเป็นสรุปเลยกว่านะครับนะรอจัดเต็มกันแล้วกันในช่วงระหว่างไลฟ์นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเรื่องราวต่อไปนะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับเรามาปิดท้ายกันในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะของแมนยูเรานะครับก็มีข่าวเชื่อมโยงเรื่องราวอย่างไรกันบ้างนะครับเรื่องแรกเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของลินการ์ดนะครับตามรายงานของสกายสปอร์ตแล้วก็เดอะไทม์นะครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ย มีการรายงานที่คล้ายๆกันนะครับสกายสปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่านิวคาสเซิลเนี่ยมีการเดินหน้าทาบทามเจสซี่ลินการ์ดจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับเพื่อมาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมในช่วงมกราคมนี้หรือว่ากลางซีซั่นนั่นเองนะครับนะหลังจากที่มีการเซ็นเคเรนทิปเปียไปแล้วนะครับคริสบูธไปแล้วนะที่เป็นกองหน้าก็ต้องการแนวรุกเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็คาดว่ายังมีอีกหลายๆรายนะที่นิวคาสเซิลเล็งกันเอาไว้นะครับ เรามักจะได้ยินรายชื่อของลินการ์ดเนี่ยนะครับอยู่กับนิวคาสเซิลเป็นประจำนะตามข่าวนะครับมาหลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ เรื่องของการย้ายของลินการ์ดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับนักเตะสัญญาไม่คืบหน้าด้วยนะครับแล้วก็มีข่าวย้ายมาตั้งแต่แรกๆอยู่แล้วนะครับนะทำให้มีโอกาสที่จะย้ายได้เลยในช่วงมกราคมหรือ ก็มีโอกาสที่จะเป็นการย้ายแบบฟรีเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นิวคาสเซิลก็กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาอย่างไรกันดีในตอนนี้ครับก็มีการพูดคุยกันแล้วมีการติดต่อกันแล้วเบื้องต้นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยว่ากันว่ามีท็อตแนมสเปอร์อีกทีมหนึ่งที่ให้ความสนใจนะครับแต่ว่าบางกระแสเนี่ยที่ผมไปอ่านเจอเนี่ยนะครับก็บอกว่าแมนยูไม่น่าจะปล่อยลินการ์ดให้กับทีมระดับบนๆของคะแนนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเพราะว่ามันอาจจะเป็นการไปเสริมขุมกำลังเชิงลึกหรือว่าไปเสริมหอกเสริมดาบให้กับคู่แข่ง เรื่องของการเบียดพื้นที่ ตารางคะแนนชั้นบนได้นะครับแต่ว่านิวคาสเซิลเนี่ยเขาอยู่ล่างๆแล้วนะครับก็เลยทำให้แมนยูมีโอกาสที่จะปล่อยให้กับนิวคาสเซิลมากกว่านะก็เรื่องของลินการ์ดเนี่ยมีข่าวกับทั้งเวสต์แฮมนะครับท็อตแนมสเปอร์แล้วก็ล่าสุดก็คือนิวคาสเซิลนี่แหละก็เตรียมที่จะมีการเดินหน้าทาบทามลินการ์ดแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็มีรายงานออกมาจาก เก้าสิบ มิลนะครับเว็บไซต์ฟุตบอล เก้าสิบ มิลเนี่ยมีการเล่นข่าวว่าสิบกันออกมานะครับว่า ราล์ฟ รังนิกเนี่ยได้มีการแจ้งต่อบอร์ดของแมนยูว่ามีสามแนวรับที่ยังไม่ดีพอสำหรับทีมชุดนี้นะครับแล้วก็มีการแนะนำแนวรับที่น่าสนใจ ที่แมนยูควรเสริมกันเข้ามานะครับ แนวรับที่ว่ากันว่าราล์ฟ รังนิกเนี่ยไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ในเรื่องของผลงานเนี่ยนะครับก็มีในรายของอารอนวันบิซากานะครับที่เป็นตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็มีลุคชอที่เป็นแบ็คซ้ายนะครับแล้วก็มีแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่ซื้อกันเข้ามาเป็นเซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็ รู้สึกว่าตอนนี้ยังเล่นได้แบบไม่คุ้มกับค่าตัวเม็ดเงินที่ทุ่มเงินเข้าไปนะครับทำให้ทางราล์ฟ รังนิกก็มีการเสนอนักเตะที่แมนยูหรือว่าบอร์ดเนี่ยควรไปเซ็นกันเข้ามานะครับก็คือมาร์คคิวแมนนะครับมาร์คคิวแมนเป็นแนวรับของวูฟแฮมตันนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นชื่อสักเท่าไหร่นะก็ราล์ฟ รังนิกมีการมีการแนะนำละตามกระแสข่าวออกมานะครับนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือกระแสข่าวก็สิบเท่านั้นนะครับฟังหูไว้หูกันด้วย ส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับที่มีการเล่นกันออกมาจากสปอร์ตวันครับสื่อใหญ่ของเยอรมันแล้วก็สปอร์ตบิลเนี่ยมีการรายงานที่คล้ายกันออกมานะครับว่า ราล์ฟ รังนิก ได้รับการแจ้งเตือนจากสโมสรครับเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อนักเตะนะ นักเตะที่มีราคาแพงนะครับแล้วก็ซื้อได้ค่อนข้างยากเนี่ยนะครับก่อนที่คุณจะไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องปล่อยนักเตะรายเก่าออกไปก่อนนะครับนะมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ นักเตะแมนยูหลายคนเนี่ยมันก็อาจจะมีบางตำแหน่งที่ทับกันค่อนข้างเยอะนักเตะบางคนก็แบกค่าเหนื่อยไว้สูงแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ก็ต้องปล่อยไปก่อนนะครับก่อนที่จะไปซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามานะก็มีการแจ้งเตือนแล้วนะครับในช่วงมกราคมนี้หรือ กุนซือคนต่อไปก็ต้องทำแบบนี้นะครับไม่เพียงแต่ราล์ฟ รังนิกเท่านั้นนะ แล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของปอป็อกบานะครับ ซึ่ง The Times นะครับสื่อใหญ่ของอังกฤษเนี่ยได้มีการระบุกันออกมาครับว่าแมนยูเนี่ย มีความพยายามซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับพยายามแล้วพยายามอีกเรื่องของการที่จะให้ปอป็อกบาเนี่ยเซ็นสัญญาฉบับใหม่ แต่นักเตะเนี่ยก็ลังเลอยู่นั่นแหละนะครับลังเลว่าจะต่อดีหรือเปล่าหรือว่าไม่ต่อดีนะครับสถานการณ์แบบนี้มันเป็นมานานแล้วนะครับซึ่งก็คาดกันว่าแล้วที่สุดเนี่ยนะครับบทสรุปก็น่าจะเป็นการย้ายออกจากทีมแบบไร้ค่าตัวของปอป็อกบานั่นเองนะครับปลายทางที่ดูเป็นไปได้สูงที่สุดก็น่าจะเป็นเปแอสเชนะครับจากลีกฝรั่งเศสเพราะว่า เรอัล มาดริดก็น่าจะเปลี่ยนเป้าหมายไปแล้วนะครับแล้วก็ยูเว่ก็อาจจะมีปัญหาการเงินนะแล้วก็อาจจะเปลี่ยนเป้าหมายไปเช่นเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนอีกกระแสหนึ่งนะครับ Daily Mail เนี่ยมีการระบุกันออกมานะครับว่าปอป็อกบาเนี่ยได้มีการแจ้งต่อบอร์ด เบื้องบนแล้วนะครับพวกแบบเอ่อ Director of Football อย่างจอห์นเมอร์ทับอย่างเงี้ยแจ้งไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเขาต้องการย้ายออกจากทีม Manchester United ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นการย้ายแบบยืมตัวนั่นแหละถึงแม้ว่าณปัจจุบัน ทางนักเตะจะกลับมาลงซ้อมได้แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าเรื่องของสัญญาฉบับใหม่มันก็ยังไม่มีสัญญาณที่อยู่ในทิศทางที่ดีที่ป็อกบาจะต่อสัญญากับแมนยูต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ทางออกที่ดีที่สุดนะครับตัวเลือกสุดท้ายก็คือสัญญาหมดมันก็ต้องย้ายทีมแล้วก็ปลายทางเนี่ยนะครับอาจจะมีการ รายงานที่แตกต่างจาก The Times นะ The Times มองว่าน่าจะไปเบเชแต่ว่า Daily Mail เนี่ยนะครับก็มีการรายงานออกมาว่าน่าจะไปทาง Real Madrid มากกว่านะครับ ซึ่ง Real Madrid บางทีในช่วงซัมเมอร์เขาก็อาจจะมีงบประมาณก้อนใหม่มาก็ได้แล้วก็ไม่ต้องเสียค่าตัวไงเสียเพียงแค่ค่าเหนื่อยเท่านั้นครับก็อาจจะประเคนให้ได้เหมือนกันนะครับ ปิดท้ายกันครับก็เป็นกระแสข่าวที่ผมอ่านแล้วก็โอ้โหตกใจเหมือนกันอยู่ดีก็เล่นข่าวกันออกมานะครับมีรายงานจากสื่อสเปนอย่างเอลนาซิอองนาวนะครับก็ เป็นสื่อที่มักจะเล่นข่าวลือข่าวกอสซิปเป็นประจำนะครับอยากเขียนอะไรก็เขียนนะแต่ว่ามาฝากกันหน่อยนะครับก็ไปมีข่าวเชื่อมโยงกับจาดอนซานโชนะครับซึ่งเหตุผลง่ายๆนะครับก็คือทำไมจาดอนซานโชมีข่าวเรื่องของการย้ายทีมนะครับแล้วก็ทีมที่ให้ความสนใจแมนยูพร้อมปล่อย ในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะเป็นบาร์เซโลนานะครับเพราะว่าเหมือนกับแมนยูไปซื้อมาแล้วก็ผลงานเนี่ยไม่ค่อยน่าประทับใจสักเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มกับเม็ดเงินที่ทุ่มกันไปแล้วก็ทำให้ เสียงข้างมากเนี่ยอาจจะมีการแบบว่าปล่อยกันออกไปเลยเพียงแค่ใช้งานเพียงแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นนะครับก็ปล่อยในช่วงซัมเมอร์นั่นแหละนะซึ่งราคาที่เคาะเรื่องของการขายเนี่ยก็น่าจะน้อยด้วยนะครับไม่ถึง เจ็ดสิบแปดสิบ ล้านปอนด์เลยนะครับก็ยอมขาดทุนอะไรประมาณนั้นนะก็เป็นการปล่อยออกไปให้ทีมจากลีกสเปนไปใช้งานนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเร็วไปหน่อยนะครับมันเร็วไปหน่อยแล้วก็จาดอนซานโชไม่มีวี่แววที่จะอยากย้ายทีมเลยนะครับให้โอกาสเขาหน่อยแล้วกันนะครับซีซั่นนี้ปรับตัว ซีซั่นหน้าเรามารอดูกันแล้วก็หลังๆเนี่ยเขาเริ่มที่จะดูดีขึ้นนะถ้าจะพูดในเรื่องของโลกฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้บางทีเจดอนซานโชอาจจะมีความคิดจริงๆก็ได้ใครจะไปรู้ถูกไหมครับแต่ผมก็มองว่าฟังหูไว้หูครับเป็นกระแสข่าว gossip เท่านั้นนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจ สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ